สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ Official ครับ นี่ครับพี่น้อง หลังจากที่ถ่ายที่ใหม่ ทุ่งนาใหม่ กำแพงใหม่ ถ่ายเบิดแล้วบัดนี้ จักสิถ่ายหยังบัดนี้ให้พี่น้องเบิ่ง ทางพุ่นกับอาจารย์การใช้ต่อเบิดถ่ายเบิดแหละ <coughs> เลยย่างมาหาเพื่อนแล้วครับ พอดี พี่น้องอาจสิบ่ฮู้นะครับ ว่าเพื่อนผมเป็นไผ <coughs> พอดีอันเพิ่นมีวันว่าง พอดีเพิ่นว่างนิดหน่อยนะครับ ก็เลยย่างมาหาเพื่อนดีกว่า ตอนแรกเอิ้นนางเอื้อยอยู่ อ้ายเอื้อยเอื้อยอยู่ บัดนี้พอมาไล่ไปไล่มา ห้วย เพื่อนกันเลยครับ เป็นเพื่อนกันเนี่ย เกิดปีเดียวกัน พ.ศ. เดียวกันครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งครับ ว่าผู้ใด <coughs> สวัสดีครับแม่วาน สวัสดีแม่
จ้า
หดแล้วไปผักนะ
หดแล้ว
เอฟซีว่าให้มากินส้มผักเด้
ไอ้ล่ะ
เอฟซีว่า เอาก็แม่ว่าแม่สิคั่นมื้อนั้นเนาะ
คั่นมันก็เบิดแล้วแต่มื้อวาน
ขอบคุณครับ
<laughs> ว่าแต่คั่นลงปลามันก็เบิด ปลาผักสี ผักอันนั้น
แอดมินไปไสล่ะ แอดมินสมัยไปไส
ผักกาดหินนั่น เพราะที่มันคั่นนี่เบิดเลย
ข่อยเห็นตาลาวข่อยตื่นไง ลาวไปหาหมอแม่นบ่
ใช่
แอดมินพ่อบ้านสมหมายเอาแหละ เห็นตาลาวแดง
แล้วเราแดงเราไปหาหมอ
ครับ อ้าว เห็นแล้วครับนี่ครับ เพื่อนผมครับ สวัสดีครับ เพื่อนสาว
สวัสดีค่ะ
เธอว่างอยู่ไหมเนี่ย
ไปหาหมอ
เธอยุ่งยากอยู่ใช่ไหม
ว่าจะแกงหน่อไม้ ต้มใส่ไก่
เอาเธอปาดก่อนแล้วฉันจะขอเวลาเธอสัก 3 ชั่วโมงไม่ขอเยอะหรอก
โอ้ แพงนะ
ป๋องเดียวก็ได้ยีดอกกาวนั่น <laughs> เพื่อนคือเพื่อนเนี่ยนี่ครับ นี่ครับ เอื้อยมัดครับ เอื้อยมัสยา แห่งแต่ก่อนแห่งอีสานไกด์ คู่นี้มาเป็นอันสาวน้อยนะครับ เดี๋ยวให้นั่งกันหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนั่งคุยกันนั่งแป๊บหนึ่ง ผมอยู่ไผถ่ายถ่ายไปเลยเนาะ แล้วหัวก็ถ่ายแล้ว ทุ่งนาก็ถ่ายแล้ว เสาก็ถ่ายแล้ว ห้วย เหลือแต่ผู้เดียวตัวบัดนี้ เสี่ยวกูตัวว่ะ เดี๋ยวให้นั่งแป๊บหนึ่งก่อน เดี๋ยวสิ ขอเวลาจัก 5 นาที บ่ขอดน <coughs> นี่ครับพี่น้อง
กินหลายแล้ว
โอ้ย แม่เสียหยังกันนะ ต้มไก่ติ
โอ้ สิแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
โอ้ย ขอจักถ้วยใหญ่เลยเด้อ
เนี่ย
<laughs> โอ้ย ขอจักกันถ้วยน้อย ถ้วยน้อยนึงก็ได้
เอา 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 มาใส่
เขากินเนี่ยนั่นนี่ ขอลาด้วยครับ ขอลาบวชด้วยครับ อย่าคิดเลิก มา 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 ขอเวลาจัก 5 นาทีนะ นั่งลงเพื่อน
อันใดเพื่อน
สวัสดีครับคุณมัสยา เอาสวัสดีเป็นทางการ เป็นทางการ
สวัสดีค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยพี่น้องอาจสิฮู้ เห็นหน้าลำโพงซ้ายครับ <laughs> ที่หน้าลำโพงซ้าย สมัยก่อนๆ พู้นแหละ ผมใหม่ๆ ผมเห็นแรกๆ อันเข้ามาพ่อบ้านสมหมายก็สิเป็นขับรถตู้เนาะ อีสานไกลเห็นบ่ เห็นบ่ อ่ะ ขอคุยจักหน่อยเด้อ มัสยาเนี่ยตรงๆ เนี่ยจะเป็นคนจังหวัดไหน ไอเดียเหรอเนี่ย
ตรงๆ เป็นคนเมืองเลย
เมืองเลย
เป็น เกิดใดก็ เกิดอยู่ชัยภูมิ
ห่วย ชัยภูมิอ่ะ เกิดอยู่ชัยภูมิ
ไปใหญ่อยู่เมืองเลย
ไปใหญ่อยู่เมืองเลย
หน้าตาเลยบ่คือคนเลย
แม่น บ่คือคนเลย ไปได้ผัวอยู่ไสปะเนี่ย
ไปได้ผัวอยู่กรุงเทพฯ
ไปเอาลูกอยู่ไส ไปได้ลูกอยู่ไส
ไปได้ลูกอยู่เวียงใหญ่
พู้นพี่น้อง เอาไป เอา
ก็ยังบอกไปทั่วทีปเลย
เอาแต่ก่อนตะกี้เนาะ อ่ะ ก่อนสิฟังลำนี่ สมัยก่อนเนี่ยเธอเฮ็ดงานหยัง เธออยู่ไส แต่ก่อนตะกี้เนาะ
เป็นสาวโรงงานเย็บผ้า
ถึงเย็บผ้าอย่างเดียวเลย
ตัดผ้า วาดแพทเทิร์น
เออ เออ
เฮ็ดทุกอย่างที่เกี่ยวกับผ้า
จนถึงขั้นระดับไหนแล้ว จนถึงขั้นระดับไหนเย็บผ้านี่
เย็บผ้าสูงสุด
เป็นหัวหน้าได้บ่
ฮะ
หัวหน้านี่ถึงขั้นได้บ่
ล่าสุดที่สิมานี่ก็คือเป็นหัวหน้า
เงินดีเลยเฮ้ย แล้วคือได้ <laughs> เอา จังว่ากันบัดนี้แป๊บเนาะ คือได้พลิกผันมาเนี่ย เอา เดี๋ยวถามกัน หมอลำนี่เบิ่งมาแต่โดนแล้วบ่
หมอลำนี่เบิ่ง
แต่ก่อนเนาะ
แต่ 59
เอา 59 อันบ่ เอา
57
67
โอ้ ไม่ใช่ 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 54
แม่งอันนี้ 10 กว่าปี
กว่าปี
แต่ก่อนนี่บ่ได้แม่น อ่ะ สาวน้อย บ่แม่น บ่แม่นแน่นอน ก็ฟังทั่วไป
ทั่วไป
แล้วบัดนี้เฮ็ดจังไหน
ตะกี้มันเป็นหมอลำซิ่งเนาะ ตะกี้แต่หมอลำซิ่งเขากรุงเทพฯ
แม่น
มัก
แม่น
เต้นบ่เป็นนำหมู่ดอก
เออ
กินก็บ่กินนำ เป็นบ่เป็นนำหมู่ดอก หมู่พาไปก็ไปนำหมู่ ว่าแต่หมอลำลงกรุงเทพฯก็ไปแต่ 6 โมงแลง
แม่นบ่ เขาเอาว่าง่าย เขามันชีวิตเพื่อนนี่เว้าสามมื้อก็บ่เบิด แม่นบ่ พี่น้องบางเทื่อก็พี่น้องลองเข้าใจเนาะ บางเทื่อมันสิรวบรัดนิดนึง บัดนี้ คือจั่งใด คือได้มาเห็นสาวน้อยอะ ครั้งแรก
แรกมาเห็นสาวน้อย ไปเบิ่งอยู่อันข้างโรงหนังฮอลแลนด์ พระราม 2
โอ้ พระราม 2 เนาะ
แต่ปีห้าเท่าใด 56 57 บ่
ฉันยังบ่ทันมา
นั่นล่ะ ครับ ครั้งแรกเลย ไปเห็นมักหลาย
อันนี้คือไม่มีการอวย ไม่มีการชงกันนะครับ
ไม่ ไม่ ไม่
เอา
มัก
ปั๊บ
มักตอนเขาเปิดมาทีแรกก็สิมีอันสาวกระโปรงสั้นนะ
ลำเพลินสมัยก่อน
เออ ออกมาเป็นคู่เป็นคู่เนาะ
เออ
ใส่เสื้อเหลือง เสื้อเหลืองกับซ้ำนี่
แม่น เอา
กระโปรงสั้นสีน้ำตาล
จังหวะลำเพลินเนาะ ว่าไง
มักคัก ว่าตั้งแต่สาวน้อยมา
เออ
ห้างเย็ดจาก คิดเบิ่งห้างเย็ดจากประชาอุทิศ 27 ฮอด
ห้างเย็ด บางพลี เออ แม่นบ่ โอ้ย
ค่ารถไปกลับเกือบพัน ก็พากันไป
เบิ่งครั้งแรก
ครั้งแรกอยู่ฮอลแลนด์ แล้วเขาว่าสาวน้อยมาลงหางเย็ดบางพีก็พากันไป
ก็เยื่องไทยประกันนั่นเป็นบ่หางเย็ดนั่นบางพี่นั่นบ้านนี้พากันไป
มาต้องไปให้ทันฉากนี้ต้องไปให้ทันฉากที่เขากำลังจังซี่นะ
ฉันไม่เห็นเธอช่วงกัน สาวหน่อยเฮากำลังอันนั้นไหม
แม่นกำลังขึ้นมาแล้ว
เพราะว่าเธอสิมากับอีสานไก่มาตอนนั้นเอาอีออนซ่อนบ่หรือว่าหยังวะ
อ๋ออีสานไกล
เออเพราะว่าปั๊บพอบ้านสมัยเธอมักเต้นฉันเห็นอยู่ลำโพงซ้ายลำโพงขวาน่ะเธอสิมักเต้นฉันเชื่อเธอสมัยก่อนเอื้อย
เออ
<laughs> ฉันกับว่าอย่างนั้นเห็นวัดดีกันเผินๆเนาะ
เออ
มาดีอะหรอกันอยู่กับปั๊บเออหลังจากนั้น
สุภาพเนาะ
เออเธอตั้งแต่มันนี่คือพลิกผันในมานี่บัดนี้เอ้า
โควิดเป็นเหตุ
สังเกตได้ว่าแล้ว <laughs> เอาเมื่อปีสองปีก่อน ปี2 ปีก่อนนะเพื่อนเนาะตอนนั้นว่าที่เธอละเฮ็ดละเหมาบอกตรงแล้ว ตอนนั้นเธออยู่ไส
ตอนนั้นพระประแดงอาเขต
ปั๊บ
แล้วก็มาวัดเกิดบอด
อืม
แต่ปีก่อน
แมน
แล้วก็มาเรื่อยๆก็มาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาจนได้มาอยู่หม้องนี้
ตอนแรกเธอมากับแม่สุภาพก่อน
อยู่บ้านสุภาพ2 เดือนกว่า
ฉันถือกล้องให้ช่วงหนึง
แม่น
ฉันขอลงมาเนี่ยฉันก็บอกเลยคือฉันนึกว่าเธอสิมาสักพักเนี่ย
เออ
วันนี้ฉันก็มาฉัน <laughs> อ่ะคือจังไหนคือได้มาพี่บัดนี้เนาะ
เอาก็บอดว่าให้มาเป็นแม่บ้านก็เลยมาเป็นอยู่นี่ล่ะก็เลยมาเฮ็ดเท่าซุมื้อนี่ล่ะแล้วจักสิไปไสได้อบัดนี้
จากคนฟังก่อนเป็น FC แม่นบ่เปิดปิดสมัยก่อนมาตลอด
มาตลอด
กับอันอีสานไกลนี่
มารถบัสเทื่อละ 2-3 คัน
แม่น พี่ไม้แอดมินไม้นี่รู้ตลอดแต่ก่อนรู้ เธอมารถบัสกับมา
แม่น
ป๊าดมากเลยบ่เฮ้ยตอนนั้นหลังจากนั้นสาวน้อยมากเล่นบ่
มาก
เต้นเป็นเต้นในชนิดเนี่ยเต้นตะไนคือมัสยาตรงไหนเนี่ยต้องเต้น
ฉันต้องอยู่ลำโพงใส่
แมน
กันไปอยู่ลำโพงขวาบ่แม่นตัวจริงเด้
แมน <laughs> เอาง่ายๆคือเอารีแลกซ์เนาะมวนคือมวน
แม่น
เมาคือเมาเอาตรงๆนะเอา
เมาคือเมา
บอกตรงแหละบ่ตัวดอก
เมาหลังจากเที่ยงคืนไปแล้ว
แมน
ภาพตัดละ
เออปั๊บ
ใครสิว่าหยังกะซ้ำ
เอาไงพลิกผันคือโควิด
ใช่
ฉันเห็นเธอปั๊บคือแม่สุภาพ ฉันลงไปประมาณ2 เดือนฉันก็มาปั๊บ
ก็ยังเห็นฉันอีกคือเก่าอยู่
ก็เห็นกับบัตรบ่แม่นที่พูดนะบัดนี้ตอนมาพี่บัดนี้
เออ
คือได้มาพี่ป่ะ
ก็โควิดเข้าบ้านแพงอะเด้
<laughs>
ช่วงโควิดเข้าบ้านแพงก็บ่กล้าไปพุ่นเนาะบ่กล้าไปหาแม่เนาะ
แมน
เพราะคันเพิ่นกักตัวอยู่พุ่นก็จะบ่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่ในโดมบ่ก็ต้องมานอนอยู่เทิงรถ
แมน
เออไปนอนเทิงรถ2 เดือนกว่านอนอยู่เทิงรถ
เป็นจังไดหลังจากนั้นผ่านไปมานี่จักปีที่สองแล้วบัดนี้
นี่สิหมอสิเข้าสิครบปีแล้ว
ดีบ่ชีวิตบัดนี้
ก็ดี
หลังตอนนั้นฉันเห็นเธอหน้าแหล่เด้มากับ <laughs> แหล่แห้งเด้
ใช่
หมาก็บ่เห่าเลยเอาอันนี้
ฉันไปวันนี้
ฉันเข้าใจแหล่คู่นี่แหล่ก็เก่า <laughs> ก็หยอกแต่บอกไงเธอบอกฉันว่าเธอแบบเอาว่าไงเนาะเงินสิกินยังบ่มีเอามองตรงหลวดเอาฉันบ่ผิดดอก
เฮาก็ยังกันคุยกันอยู่เนาะ
แม่น แม่น แต่ฉันห่างๆเธอ เพราะฉันย้านเธอยืม เพราะว่าฉันว่าสิยืมเธอ แต่เธอมายืมฉันก่อน <laughs> พี่น้อง
แดกดัก
เชื่อบ่ ตอนแรกเอิ้นมันเอื้อยเด้ มันไล่ไปไล่มา แม่งปีเดียวกัน พ.ศ. เดียวกัน เกิดก่อนบางกี่บ่เป็นเดือน แค่บ่กี่เดือนเอง ฉันสิงหา
ฉันพฤศจิกา
แม่น ฮอดหรือยังล่ะ
ผ่านมาแล้วเด้ มื้อนี้วันที่เท่าใด
วันที่เท่าไหร่
มื้อนี้วันที่ 20
ของเธอวันที่เท่าไหร่
ที่ 3 ที่ผ่านมาน่ะ
เดี๋ยวย้อนหลังให้
โอเค ฉัน มื้อวันเกิดฉัน ฉันบ่เห็นมีผู้ใดให้เค้ก
เอาโชคฉันไปลำ
เออ ฉันเดือดตนเจ้าของไว้ซะ
บ่ต้องรู้ตน มากอกซับหัวได้นี่ อ่ะ <laughs> หลังจากนี้เนาะ หลังจากนี้มาก็เป็นเสี่ยวกันพี่น้องบัดนี้ เธอก็ว่าง่ายก็เป็นหนี้เป็นสินนะเนาะ บัดนี้เป็นจังได๋มื้อนี้ รู้สึกว่า
ดีขึ้นแล้ว ทยอยเบิดละ
เนาะ โอ้ ดีใจนำเพื่อน มายืมจัก 300 ซะ
เอาติล่ะ
บ่ ก็ดีขึ้นแน่บ่ แม่นบ่ ก็ดีขึ้นแล้ว
เออ แค่นี้
หนักแน่เบาแน่เนาะ
แม่น ธรรมดาล่ะ เฮ็ดงานบ่ได้ก็คือกันนั่นล่ะ เอามาเฮ็ดงานเนาะ
เออ แม่น อย่าผิดกับผัวดูหลาย อย่าโพดดูหลาย นี่แหละครับพี่น้อง เพื่อนผมเนี่ยครับนี่ เวลาเห็นจังได๋ประมาณสมัย เฮ้ย ไปหาเพื่อนเถอะ เพื่อนมึงยัง เออ เพื่อน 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 เออ ว่าสิหยอดให้กันประจำอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย บัดนี้หลังจากนี้ก็ มื้อนี้ก็คือรีแลกซ์ คือบอสสอบเพิ่นไปนิดนึงเนาะ เธอก็เลยได้รีแลกซ์นิดหน่อย เด็ดก็คือหมายความว่าก็เฮ็ดงานคือเก่าแหละ
เฮ็ดงานคือเก่าหั่นล่ะ
แต่หากะนิดนึงเนาะ
ก็เพิ่งจะหดผักแล้วเนาะ หดผักแล้วพากันขี่จักรยานไปพุ่น ตลาดนัดพุ่นสองคน
ก็แม่วันนี่
เออ ได้ไก่มาตัวหนึ่ง ได้ผักเบิดตั้ง 400 พุ่นน่ะ เอา
ผักแพงเด้อครับ
แพงเด้อค่ะ ผักขมเด้อนี่ กินแล้วมันสิได้ใหญ่
เอ้า บัดนี้ก่อนสิลงได้ไหม เป็นจังได๋ ก็สิอยู่ไปเรื่อยๆ บ่ กับ
เรื่อยๆ พุ่นล่ะ ไปก่อน
บ่เอาคือฉันบ่เฮ้ย จนเพิ่นไล่ออกไหม
เออ เพิ่นไล่ก็บ่ออกว่ะ
เออ ไล่ออกก็บ่ออก ฮู้ว่าเป็นหยังจะบ่ออก บ่มีหวังไป
บ่มีหวังไป
เอ้ย ขอบคุณมากๆ นะเพื่อนที่สละเวลาให้นิดนึง นี่ครับพี่น้อง
จ้า
ผมชื่อมัสยา ผู้ใดเห็นกะ นี่นะครับ มากอกซับอุปแมนกะทักทายเพิ่นได้
เนาะ
กัด
สะกิดแน่ เอาตีนแค่
ส่วนมากสิ ส่วนหน่อยปะ คำเขียนอยู่กรุงเทพฯ มา เพราะว่าบ่ต้องอยู่ดูแลอยู่นี่เนาะ แม่น ก็เปิดปิดวงพี่น้อง คำสิเห็นเด้อ
เปิดปิดวงสิเห็นตลอด
เออ
แต่ต้องไปเบิ่งลำโพงสายเด้
โพงขวาบ่ได้เว้ย
บ่ได้ มันผิดศีล
ขอบคุณเพื่อน โอเค ขอบคุณมากๆ นะครับ สวัสดีครับ เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ อย่าลืมนะพี่น้อง วันที่ 28 ใจแลกใจครับ พบกับน้องแอม ชลธิชา คำสัญญาที่ชานุมานครับ แล้วก็วันที่ 30 ครับ อย่าลืมครับ คอนเสิร์ต โอ้ พี่มหาตำนานเลยครับ ระดับเป็นหมอลำต้นๆ เบอร์ของเมืองไทยนะครับ บัตรราคา 110 บาท อย่าลืมนะครับเด้อ อ้าว คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่นะครับเนาะ ไปกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ